สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำหมูสมุนไพรกันนะคะ ไว้ทานเป็นมื้อเช้าอุ่นๆอร่อยๆค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะก็จะมีเป็นหมูสามชั้น หรือว่าเป็นสันคอหมูนะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ตะไคร้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมวัตถุดิบของเราได้เลยนะคะ สูตรนี้เราจะใช้เป็นหมูสามชั้นนะคะ กับสันคอหมูนะคะ จะให้เนื้อหมูเขาติดมันนิดนึงค่ะ ทานแล้วก็จะนุ่มอร่อยนะคะ สูตรนี้หน่อยจะทำทานประจำนะคะ เด็กๆชอบมากเลยค่ะ หมูสามชั้นนุ่มๆเคี้ยวเพลินๆนะคะ หั่นชิ้นพอคำนะคะเพื่อนๆ กะกะเอาค่ะ เอาตามสะดวกเลยนะคะ เพิ่งไปเก็บมาจากริมรั้วกำแพงที่หน่อยปลูกไว้นะคะ ตะไคร้นะคะ เราจะหั่นแบบนี้นะคะ หั่นเฉียงๆ หั่นไปกลิ่นหอมก็ออกนะคะ หอมมากๆเลย นี่ค่ะ ใส่เยอะหน่อยนะคะ ใบมะกรูดนะคะ เราก็จะเด็ดเอาค่ะ นี่หน่อยไปได้ใบมะกรูดอ่อนๆนะคะ ต้นที่ปลูกไว้ เด็ดฉีกเอาอย่างนี้เลยนะคะ เราไม่เอาเส้นกลางใบนะคะ นี่ค่ะ ใบไหนเป็นแมงก็ไม่เอานะคะ ฉีกอย่างนี้เลย หอมมากๆเลย สมุนไพรของเรามีแต่กลิ่นหอมๆนะคะ ฉีกใบออก ยิ่งใบมะกรูดอ่อนๆนะคะ ทานแล้วอร่อยมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีใบมะกรูดอ่อนนะคะ ก็ใช้ใบมะกรูดแก่ได้ค่ะ นี่นะคะ ก็ฉีกอย่างนี้เลย ใส่ไปเยอะๆเลยค่ะ ยิ่งเยอะยิ่งหอมยิ่งอร่อยนะคะ แล้วก็จะทำให้หมูของเรามันไม่เลี่ยนค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะ บางท่านกินหมูเค็ม กินหมูสมุนไพรแล้วรู้สึกว่ามันเลี่ยน แล้วก็เรามาแกะกระเทียมของเรากันนะคะ ใส่กระเทียมเยอะๆยิ่งดีนะคะ อร่อยมากเลย เป็นสมุนไพรของเราอย่างหนึ่ง กระเทียมเขาก็จะช่วยลดคอเลสเตอรอลนะคะ ให้กับเรา นี่ตอนนี้กลิ่นสมุนไพร3อย่างนะคะ ตีกันมากเลยค่ะ หอมมาก สะดวกกระเทียมแบบไหนก็ใส่แบบนั้นไปได้เลยค่ะ เปลือกจะแกะยากหน่อย แกะออกไม่หมดก็ไม่เป็นไรนะคะ จะได้แบบบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติ สูตรนี้นะคะ เราจะไม่บุบกระเทียมนะคะ จะไม่ทุบนะคะ เดี๋ยวเขาจะแตกแล้วมันจะไม่สวย เราอยากให้กระเทียมเราเป็นเม็ดๆแบบนี้ค่ะ เป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ ให้เห็นชัดๆเป็นกลีบๆกระเทียมเลย ถ้าทุบแล้วมันก็จะเละนะคะ นี่ค่ะ พอละ ได้แล้วนะคะ กระเทียม นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมทำหมูสมุนไพรของเรานะคะ นี่ค่ะ วัตถุดิบก็ไม่ได้มีอะไรเยอะเลย มีหมูสามชั้น สันคอหมู สมุนไพรของเราก็จะเป็นตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็กระเทียมนะคะ ไปค่ะ ไปทำกันได้เลยค่ะ ไฟเข้ากันนะคะ เคล็ดลับอีกอย่างนะคะ กระทะที่ใช้ ถ้าเป็นกระทะเทฟลอนนะคะ จะดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเนื้อหมูของเรานะคะ มันจะไม่ติดกระทะ มันก็จะยังคงสวยอยู่นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีกระทะเทฟลอนก็ไม่เป็นไรค่ะ ใช้กระทะปกติก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่เนื้อหมูของเราลงไปนะคะ ง่ายๆเลย แล้วก็ใส่สมุนไพรของเราค่ะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ยิ่งใส่สมุนไพรเยอะนะคะ ยิ่งอร่อย ยิ่งหอมนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ เราจะเติมน้ำเปล่านะคะ แล้วเราจะเคี่ยวให้น้ำแห้งนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งเช่นกันค่ะ มันจะทำให้หมูของเรานุ่มนะคะ แล้วก็เปื่อยดีด้วยค่ะ เคี้ยวเพลินเลยค่ะ เติมน้ำให้มิดนะคะ แล้วก็ใช้ไฟกลางในการเคี่ยว เสร็จแล้วก็เติมเกลือลงไปนะคะ ดูปริมาณหมูของเรานิดนึง นี้หน่อยจะใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ แค่นี้พอค่ะ เดี๋ยวจะเค็มนะคะ เดี๋ยวต้องลองชิมดูก่อน เวลาเติมน้ำปลาเติมเกลือนะคะ เราอย่าใส่เยอะ เราต้องชิมดูก่อนนะคะ ถ้าจืดนะคะ เรายังเติมได้นะคะ แต่ถ้าเค็มเนี่ยแก้ไขยากเลยค่ะ แล้วเราก็ไม่ควรจะทานเค็มเยอะนะคะ เพราะเดี๋ยวจะเป็นความดันโลหิตสูงได้ พยายามทานจืดๆเข้าไว้ค่ะ นี่นะคะ แค่นี้เอง แล้วก็เดี๋ยวเราจะมารอให้น้ำของเรามันงวดลงนะคะ น้ำที่เราใส่ไปในหมูให้งวดลง เราจะเคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆค่ะ นี่เพื่อนๆก็ไปทำงานบ้านอย่างอื่นอะไรได้เลยนะคะ ทิ้งไว้สักพักเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูเขาอีกทีนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้หมูของเราก็เดือดแล้วนะคะ ค่อยๆเคี่ยวไปนะคะ อันนี้มันก็จะคล้ายพวกต้มยำพวกอะไรพวกนี้ละค่ะ แต่ของเรามันจะเหมือนเป็นต้มยำแห้งแล้วเราไม่ได้ใส่พริกนะคะ เป็นหมูสมุนไพร ตอนนี้เราเคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆ เนื้อเขาก็จะเปื่อยและนุ่มนะคะ ตอนนี้หมูของเราก็เริ่มเปื่อยแล้วนะคะ น้ำแห้งน้ำงวดลงไปเยอะเลยค่ะ มาคนๆดูนิดนึงนะคะ โอ้ยหอมมากๆเลยค่ะ กลิ่น ตะไคร้ ใบมะกรูดกระเทียมนะคะ รวมๆผสมกัน หอมไปทั้งบ้านแล้วค่ะเนี่ย เดี๋ยวเราเขาน้ำแห้งนิดนึงนะคะ มาดูอีกทีนึง พอหมูเริ่มแห้งนะคะ มันก็จะมีการแตกการกระเด็นของน้ำมันหมูนะคะ นี่ค่ะต้องระวังนิดนึงนะคะ เราจะเคี่ยวให้แห้งนะคะเพื่อนๆ ให้มันเหลืองๆเลยค่ะ ทั้งหมูทั้งสมุนไพรนะคะ มันจะเหลืองน่ากินค่ะ เอาเท่าที่ได้นะคะ ไม่ได้แบบว่าแห้งเยอะเกินนะคะ จริงๆแล้วแบบนี้ก็ทานได้แล้วนะคะ สำหรับคนที่ไม่ชอบแห้งๆไม่ไหม้ก็ทานได้แล้ว หมูเรานุ่มแล้วค่ะ พอเราเคี่ยวมาประมาณ 40 นาทีได้นะคะ อันนี้หน่อยอยากให้มันสีเหลืองๆน่ากินน่ากินนิดนึง ก็เลยอยากให้เขาแห้งๆหน่อยนะคะ ทำอาหารทานเองมีความสุขนะคะเพื่อนๆ แถมเรายังได้กินอาหารที่ถูกปากของเราด้วยค่ะ อาหารถูกปากถูกใจนะคะ รสมือของเราเอง แล้วยิ่งถ้าเราปลูกผักไว้ทานเองนะคะ บางอย่างนะคะ มันจะมีความสุขมากๆเลยค่ะ มีพื้นที่ว่างๆอยู่นะคะ ลองปลูกนะคะ พวกผัก สมุนไพรพื้นๆของไทยเราค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ปลูกไว้ก็ได้ใช้นะคะเพื่อนๆ กะเพราโหระพาใบแมงลัก ใช้พื้นที่ไม่เยอะค่ะ เวลาเราจะใช้นะคะ ก็ไปเด็ดมาใช้ง่ายนิดเดียวเลยค่ะ ไม่ต้องไปซื้อเลยนะคะ ซื้อมาเราก็ไม่ทราบว่า เขาฉีดยาหรือมีสารเคมีอะไรปนเปื้อนมาไหม แต่ถ้าเราปลูกไว้ใช้เองนี่เราไม่ได้ฉีดยา 100% อยู่แล้ว ทานผักปลอดภัย มีความสุขร่างกายก็แข็งแรงด้วยค่ะ ตอนนี้น้ำมันเขาเริ่มออกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้เขาเหลืองๆกว่านี้อีกนิดนึง ปรับไฟให้อ่อนลงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเขาจะไหม้ค่ะ พอแล้วค่ะเพื่อนๆ เหลืองอย่างที่ใจต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าปล่อยไว้นานแล้วเดี๋ยวเขาจะไหม้นะคะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ว้าว กระเด็น ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะคะ ปิดเคาน์เตอร์เลย นี่นะคะ เหลืองน่ากินมากๆเลยค่ะ วันนี้หน่อยยกมาทั้งกระทะเลยนะคะ ที่เคาน์เตอร์เราเป็นหินแกรนิตวางลงไปได้เลยค่ะ จะทนความร้อนอยู่นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ให้ชมใกล้ๆเดี๋ยวนะคะ หมูสมุนไพรของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวหน่อยขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ฝากกดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ